สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้ได้มีโอกาสมาถ่าย นี่คือเมืองพัทยานะคะแหลมบาลีฮาย อำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีค่ะ วันนี้จะมาถ่ายเวทีคอนเสิร์ต ให้ดู พัทยาเฟสติวัล สองพันยี่สิบเอ็ด ขอเชิญร่วมฉลอง หกสิบ ปีเมืองพัทยา ในงานเทศกาลพัทยาเฟสติวัล สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ เป็นต้นไปนะ นี่คือชายหาด แหลมบาลีฮาย อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรีนะคะ ตอนมีคอนเสิร์ตครั้งแรก รู้สึกว่าคึกคักนะคะ ผู้คนหนาตาที่ ท่านผู้ชมทั่วโลกหรือนักท่องเที่ยวทั่วโลก เริ่มทยอยเข้ามาในเมืองพัทยา เกือบจะร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ว่าได้นะคะ นี่คือกลางวัน นี่คือกลางวันของจังหวัดชลบุรีนะคะ นี่เวทีคอนเสิร์ต ที่จะเริ่มขึ้น อีกในไม่กี่วันข้างหน้านะคะ นี่ค่ะป้าย วันที่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ธันวาคม พศสองพัน ห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาเป็นต้นไปนะคะ ชายหาดพัทยากลาง ตามที่ป้ายขึ้น ติดตรงเนี้ยนะคะ การันตีได้เลย นี่คือเวทีชายหาดกลางแจ้งแห่งแรกของประเทศไทยนะคะ ทุกท่านที่มาชมคอนเสิร์ต ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีค่ะ ไม่ว่า ค้าขายแผงลอยห้ามเป็นเด็ดขาดค่ะ จะขายเป็นซุ้มๆหรือเป็นโซนๆของ เมืองพัทยาเท่านั้นนะคะ นี่ค่ะป้ายที่สองนะคะ วันที่ ยี่สิบเก้า สามสิบ ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ท่าเทียบเรือนักท่องเที่ยวเมืองพัทยาแหลมบาลีฮายค่ะ นี่คือป้ายการันตีนะคะ กำลังเตรียมงานนะคะ พัทยาเฟสติวัล สองพันยี่สิบเอ็ด มีทั้งเดือนค่ะ นี่คือความพร้อมของเวทีระดับโลกค่ะ ที่มีนักดนตรีมากมายของประเทศไทยมาร่วมงาน นี่คือความพร้อมนะคะ ตรงไปจะเป็นเจ้าพ่อเกตงามนะคะ นาเกลือ สะพานท่าเทียบเรืออยู่ฝั่งทางนี้ทั้งหมดนะคะ นี่คือชายหาดแหลมบาลีฮาย พัทยากลาง อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรีค่ะ การันตีความยิ่งใหญ่นี่คือหลังเวทีคอนเสิร์ตนะคะ ตรงไปจะเป็นเกาะล้านมองไม่เห็นนะคะเนี่ย ลักษณะคล้ายๆจะเป็นหมอกควัน นี่คือเขาพระตำหนักมองไม่เห็น จะมาถ่ายทะเลให้ดูค่ะ ว่า น้ำใสทะเลสวย นี่คือนักท่องเที่ยวนะคะ ที่เริ่มทยอยเข้ามาแล้ว ผู้คนมากมาย